ติดป้ายมาผิดเดี๋ยวไปเลย
เอาติดมาผิดนะ
จริงจะเป็น NFPJ นะแต่ว่าติดป้ายมาผิดแม่จ๋านะ
แต่รายการเดียวกันเลย
ถูกต้อง
มาแต่หนูเริ่มให้เลยนะคะ
มาน้องแนนโชว์เลยค่ะแม่จ๋านะนี่ตัวนี้ก็เหมือนงาน FPJ เลยแม่จ๋านะเน้นเอวสูงเน้นทรงกระบอกทรงลิซ่า
อ่ะใช่ เนี่ยใหม่ป้ายห้อยมาเลยค่ะ
เออ ใหม่ป้ายไว้เลยเป็นเกงสีอ่อนนะนะเออ
นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูตามชั้นผ้าเลยแม่
นี่แม่บอกป้ายเรือใบคือไซส์ดีไม่ติดเล็กจริงๆเออนะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะแต่จริง
จริงจริงแม่จ๋านะ
โอ้โห เธอดูอู้พี่เต๋แม่ดูนะหนูซูมความสีอ่อนให้ดูมันไม่มอมเหมือนเธอปกติสีอ่อนมันจะเห็นความเปื้อนชัดเจนนะคะ
ถูกต้อง ใช่อาจจะมีว่าแต่งฟงแต่งเฟดนิดหน่อยแม่จ๋านะ
ใช่พี่
อ่าใช่
เออแต่ถือว่าเป็นสีอ่อนที่ค่อนข้างสะอาดเลย
อ่าใช่เธอ
นี่นะคะสภาพมาโอเคเลยแม่จ๋านะ
พี่ นี่
นี่
บางคนกลัวว่าสีอ่อนไปจะแบบจะเปื้อนเยอะหรือเปล่าแม่จ๋านะโนค่ะแม่จ๋านะ
เออ
อู้เธอดู
นี่ เนี่ย
ดูเป็นสีอ่อน
นี่ดูอุ้ย
แม่แต่งองแต่งเอวมีไฟ
จ้า
เออ detail มันเหมือนตัวปกติเลยพี่จ๋านะงานออกแฟร์เหมือนกันทรงมาเดียวกันเลยแม่จ๋านะ
อ่าใช่
ถูกต้องพี่
ป้า เธอ
โอ้ยนี่แบบรวยพี่ตอง
โอ้โหแม่ดู แม่ล็อตนี้ต้องจัดค่ะ
โคตรสวยพี่
ไม่ได้มาทุกตู้
เออ ถูกต้อง
จริงพี่
อู้
บางโรงงานที่เขาไม่คัดให้นะเพราะมันคัดยากพี่สีอ่อนอ่ะแล้วเขาส่งกันแรงพี่
โอ้ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องแม่จ๋านะ
โอ้โห
เราทำทำเลย
เธอดู แม่แล้วไซส์สวยจริง
อุ้ยเธอ
ตามคำรีวิวของแม่เลย
เอออันนี้ก็เหลือไม่เยอะแม่จ๋าเหลือไม่
เออ
ไว้
เยอะเออ
เออ
เหลือประมาณสามสี่ก้อนเออนะคะบอกเลยแม่สแลกชายหรือสแลกชายตอนนี้ไม่รู้มันเหลือหรือเปล่านะ
ป๊า ด โอ้โห อย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นนะ
หมดเกลี้ยงเลยสแลกชายหมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่สุดใจนะคะ
พี่แดนทำร่วง
เนี่ยพี่เต๋แล้วไหลดีมาก
นี่ แม่ดูต่ออันนี้ขนาดจะไม่ได้รีดนะแม่ขนาดจะไม่ได้รีดนะเธอนะคะ
อ่าใช่
โอ้
ถ้ารีดมานี่มันจะเป๊ะกว่านี้เลยแม่จ๋า
ผ้า แล้วผ้าขายตัวง่ายมากเลยนะแม่
เออ
อู้เธอดู
ถอยนิดนึง
เลิศเลิศเลิศเดี๋ยวประมาณนี้เหรอโคตรฉ่ำเธอ
มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยพี่ตัวนี้นะ
เออ
แม่อันนี้สามารถจะพึงได้ตามชั้นผ้าเลยจริง
แต่ก็บอกว่าใหญ่ฉ่ำจริงพี่แนนเนาะ
ถูกต้องแม่จ๋านะ ทรงดีเธอทรงมือออกมาค่อนข้างโอเคเลยแม่ดูนะอุ้ย
ๆโอ้โหจริงเธอ
จริง
สวยมากแฟร์ฉ่ำแม่จ๋านะคะ
เนี่ยเธอ
นี่แบบ detail ไป
โอ้โหพี่รัก
แฟร์ฉ่ำเธอ
detail ออกฉ่ำพี่
ใครที่ไม่ทัน FPJ หรือว่าอยากได้ไปขายคลาสตัวสีเข้มนะแม่นะตัวนี้จัดได้เลยงานสวยเหมือนกันแม่
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
ลองพี่
ตัวนี้ยกก้อนเก้าสิบโลนี่จ๋าตีไปเลยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวบวกลบ
ถูกต้อง
หนึ่งร้อยเก้าสิบตัวบวกลบใครสนใจแม่วันนี้เอาไปเลยค่ะสี่พันเก้าร้อยบาทแน่
โอ้ได้ตามชั้นผ้าจริงอ่ะ เธอราคาดีอีกเฮ้ยพี่เต๋มันควรจะห้าหกพันนะ
จริงเธอนะสี่พันเก้าแม่จ๋าอุ้ยของนิวแซบเวอร์
โอ้โห อู้
จริง
นี่หวานเออ
แล้วหวานเจี๊ยบ
พี่ดูอย่างแซ่บตัวนี้
เออนิวเลิศเลิศเลิศ
เออเธอมีคนไปจับหลังมีคนไปจับหลังไม้แล้วเธอเออนะคะ
ไปขอบคุณค่ะ
ไม่รอช้าเลยก็
แม่ใครจะเอารีบเอาแม่จ๋าสี่พันเก้านะคะก้อนรีวิวลดสามร้อยบาทพี่พี่ก้อนนี้สี่พันหกแม่ใครจะเอาก้อนรีวิวแม่จ๋า
จบ เออ
เอ หนึ่งศูนย์ได้เลย
เอหนึ่งศูนย์
เอหนึ่งศูนย์
ก้อนรีวิวเห็นงานแล้วได้ส่วนลดสามร้อยนะคะ
ถูกต้องพี่พี่
ถูกต้องพี่
เฮ้ยสวยอะ
สวยฉ่ำทำหอมมากแม่บอกเลยนะคะเออ
จริงเธอมันน่าหยิบมากเลยพี่เต๋ โอ้โห
อยู่เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้แต่งฉลุมา
ถูกต้อง
เออ
อย่างป้องเธอ
เออใครจะเอาแม่ก้อนรีวิว เอ หนึ่งศูนย์นะพี่จ๋านะคะ
จัดได้จัดดิ
ป๊าด
ก้อนนี้สี่พันหกพี่พี่
โคตรคุ้ม
แต่งคงแต่งเพชรมาแม่ลดมาก
detail ออกโคตรเยอะอะเธอ
ถูกต้องนะนี่พี่ดูโชว์ดูเยอะมากแม่จ๋านะคะใครจะเอาแม่ก้อนใหม่แม่จ๋าก้อนใหม่สี่พันเก้าใครจะเอา
ยังไง
เออ
เหลือแค่สามก้อนแน่
โอ้โห
เหลือแค่สามก้อนใครจะเอาก้อนใหม่แม่จ๋านะคะ V N F E J ได้เลย
V N F P J กางเกงยีนขากระบอกสีอ่อน
จัดได้เลยพี่ดู
หายาก
ใหม่ป้ายแท็กห้อยค่ะ
นี่พี่ดู งานหายากจริงตัวนี้งานหา
เออ
จริงเธอ
ยากจริงเออนะฮะ
ได้ไปคือคุ้มนะแม่เอาไปทำแบบจะทรงจะใช้ขายก็ได้
ใช่แล้วตอนนี้คือแบบตลาดเป็นที่ต้องการเลยแม่จ๋านะฮะเป็นที่
ได้เลยพี่ เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ตามหาของตลาดเลยแม่ตรงนี้อู้เราสวยมาก
ที่รักเลิศ
ใจมาพี่หนู
เนี่ยเธอ
F หน้าอะไรได้ F ในแชทได้แม่จ๋านะอู้ยเธอ
อันนี้แบบ feel แต่งสกรีนสาย street มา
เออ
รีบจบ รีบจัดจริงเออโคตรคุ้มคุ้มจริงแม่จ๋านะ
โคตรคุ้มอ่ะ
กระบอก
แล้วมันเป็นงานเนื้อยีนแบบผ้าแน่นนะแม่
เออใครจะเอาแม่จ๋า
เนี่ย
V N F P J ได้เลย
ถูกต้องพี่
V N F P J ค่ะแม่
จัดได้จัดเลยพี่ตานี้
สวยไซส์ดี
สวยจริงสวยจึงนะ
โอ้โห
มานี่เดี๋ยวโชว์อีกนิดนึงเดี๋ยวโชว์อีกนิดนึงแม่จ๋า
อ่า
ไม่หยิบหยิบได้เลยเนี่ย
นะ
จริงๆ
เฮ้ยลดลดลดแล้วสีบางตัวมันเก๋มากเลยเธอเนี่ยแม่
เออ
ดู
เกณฑ์อาหารขาสั้นไม่มีเลยพี่จ๋านะงานอาหารช่วงนี้ขาดแคลนมากนะคะ
เออช่วงนี้แบบเป็นเทรนไงพี่
เออ
อาหารใช่ไหม
เทเลยก่อนนะเออนะ
ใส่เด็ก
นี่มาพี่ดูดูดิไซส์ดีมากดูดินี่มันถือว่าเออ
ไซส์สวยมาก
โอ้ยพี่ดู
ไซส์โคตรดี detail มาโคตรจุก
ไอ้โคตรดีพี่ป้ายเรือใบอ่ะ
อืม
เออ
ถ้าไปคัดไฟเล็กทิ้งแล้วอ่ะพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ใช่ใช่เธอ
ก็ ดีจริงนะ
เอาเลยเด้อใครจะจัดรีบจัดมาเดี๋ยวหนูไปรายการต่อไปเลยเด้อ
ขายง่ายเลยอ่ะ
เออมาไปจีบแล้วนะใครจะเอาได้ไปเอาเลยพี่
ใครจะเอารีบจัด